ช่วงนี้ไม่มีอารมณ์ต่อโมเลย รีวิวแบบนี้เลยละกัน
อะล้อเล่น
ตอนนี้ได้ตะไบใหม่จากลูกพี่ stedi มา นางเป็นฟองน้ำประกบมาสองฝั่งแบบนี้ก็เลยถูกขนานนามว่ากึ่งแข็ง กล่องหนึ่งก็จะมี 6 ชิ้นไล่เบอร์ตามความหยาบที่ใช้บ่อยตามนี้ ส่วนคนต่อก็กึ่งขยันกึ่งดอง เธอเป็นไหมคือต่อไปแป๊บนึงปวดหลัง พอลุกไปขยับตัวปุ๊บ สมาธิสั้นกลับมาต่อไม่ได้ละ สรุปก็คือต่อไม่เสร็จสักที หรือว่าเราเล่น TikTok มากไป ฉันเพิ่งได้โมตัวใหม่มาเปิดกล่องมาแล้วคือค่อนข้างท้อเพราะว่าแผงอะถึงตัว Z แล้วส่วนโค้งเยอะมากก็เลยได้โอกาส test ตะไบอันนี้ไปเลย สายต่อดิบอย่างเราก็เริ่มที่เบอร์ 600 นะคะ แล้วก็ไปจบที่เบอร์ 1,500 ผลลัพธ์ที่ได้คือจึ้งมาก คือน้องไม่รุนแรงขนาดที่กินเนื้อโมอะคือมันยังรักษาความกลมของรูปทรงไว้ได้อยู่ อันนี้ก็เลยลองตรงที่มีรอยเกลียดใกล้ๆขอบนะคะ มุมแบบนี้ฉันเรียกว่ามุมวัดใจ เพราะว่าทำพังมาหลายชิ้นละ นี่อวดเลยรอบนี้ทำรอดนะจ๊ะ top tier ของการเกลียดรอยเกลียดคือแบบนี้เลย ชอบขัดไปแล้วก็เพลินไงตาดูทีวีไปด้วยก็คือเส้นหาย สรุปยังจำเป็นอยู่ไหมเส้นตรงกลางนั้น เฮ้ยตั้งใจทำมันก็ได้อยู่นั่นเนี่ย ส่วนตัวฉันว่าเพราะตะไบมันยาวตอนจับก็เลยคุมแรงมือได้ดี ปัดเศษออกก็ใช้ต่อได้ยาวๆ แต่กล่องหนึ่งก็ค่าตัวไม่แรงเธอลองจิ้มตะกร้าดูคือเลิศเลยล่ะ ขอตัวไปต่อก่อนเดี๋ยวจะขี้เกียจอีก